หม้อแล้วเนี่ย จะหมดแล้ว เดี๋ยวจะแกงไตปลาปลาช่อนใส่ปลาช่อน พรุ่งนี้จะใส่ปลาช่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดี อ๋อทำไมไม่มีจังหวะไปหาโต๊ะมาวางไป ไปหาเก้าอี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก้าอี้เลดอ่ะเก้าอี้เลดอ่ะ เดี๋ยวจะทำแกงไตปลาใส่ปลาช่อน หนูเอา ผ้าเช็ดมือไม้ใหม่ด้วยเนาะ ผืนใหม่ผืนใหม่ผ้าเช็ดมือ ตักให้หมดเป็นหม้อๆไป ไอ้ตังไม่มาถ่ายคลิปวะ
หม้อนี่กำไรประมาณเท่าไหร่พี่ญา
เดี๋ยวพี่ยานะมาอยู่นะ อันนี้ตังทอนเท่าไหร่วะ เดี๋ยวพี่ยาจะแกงแล้วพี่ยาจะติ๊กไว้ว่าวันนี้แกงได้กี่หม้อ
โอ
แล้วขายได้กำไรเท่าไหร่
้ ได้
เพราะว่าเงินทอนเราเรามีอยู่สองพันเนี่ย เงินทอนเรามีอยู่สองพัน เมื่อยอ่ะ ได้อยู่แล้วพี่ยามไปเหมาผักมา เวลาซื้อของอย่าไปซื้อของแพงดิ ซื้อของแพงมันไม่ได้กำไรหรอก พี่ยาซื้อเหมาผักที่ตลาดไทยมาเมื่อวาน
อืม
ผักไหนแพงเราไม่ต้องใส่ ผักตัวไหนแพงเราไม่ใส่
อ้าวแล้วพริกแพงไหมพี่ญาเห็นโลละ พริกเข่นมันขึ้นโลหกเจ็ดร้อยอะ
อะไร
พริกอะ
พริกอะไร
ก็ไม่รู้ในในโทรทัศน์มันเห็นมันบอก
โลละหกสิบบาท
อ่า
บอกว่าไม่ต้องใส่พริกใส่ใบมะกรูด
อืม
ใส่ใบมะกรูดไม่ต้องใส่พริกโดดอ่ะ นี่นี่เดินไปบอกในครัวไอ้พริกอันนี้ไม่ต้องใส่ ใส่ใบมะกรูดแทน ใบมะกรูดฉีกอ่ะ ใส่เพื่ออะไร เออ จะใส่ทำไมวะพริก หมูนะ พอดีเหรอ ขนมจีนจะหมดแล้ว เฮ้ยขนมจีน ขนมจีนมาเรียง ได้ได้แล้วหนูเอามาจานนึงเอามาอีกอัน แล้วขอถ่ายแล้วยา ไปไหม วันนี้ปลาเยอะ อันนี้ปลาเยอะแล้ว
เดี๋ยวผู้ชายอะไรนะไม้อยู่ที่เจ้า
ถ่ายนี่ด้วย
อ่าเดี๋ยวรอมาก่อน
เออพวกมึงไม่ถ่ายกันเดี๋ยวนายาไปแล้ว อันนี้ปลาเยอะปลาเยอะ
ไม้ ไม้อยู่ที่มันนะเนี่ย
ถ้าปลาเยอะก็ได้ผักน้อย ถ้าปลาน้อยได้ผักเยอะ ปลาเยอะ
เดี๋ยวถุงที่สามหนูเอาผักเยอะนะ
โอเค ถ้าเอาปลาน้อยได้ได้ผักเยอะ
โอ้
นี่เยอะทั้งปลาทั้งผัก ไม่ได้ไป เดี๋ยวคนอื่นมาขายไงไปขายอย่างอื่นบ้างไง
เอาผัก
อันนี้ผักน้อย ผักเยอะ
ชอบกินผัก
เราต้องกินผักไง อันนี้ผักเยอะ
แยกให้หนู
ผักเยอะ เป็นคนชอบกินผัก
ยาเดินไปไหน
ยาไปผักเหรอยาไปเหมาผักมา อ๋อเหรอ ที่ตลาดไทเมื่อวาน เราก็ขายถูกได้ไง ขายถูกไม่ใช่ว่าไม่ได้กำไรนะได้ แต่มันอยู่ที่วิธีซื้อของ ถ้าเราซื้อเยอะๆเราถูกเขาก็ลดให้ไง เอา
เลี้ยงไก่เกิด
เนี่ยผักเยอะ
ซื้อน้ำน้ำน้ำขวดละยี่สิบเลยนะ
เอา เอาสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวนะ ขนมจีนน่าจะหมดแล้วเอามาอีก บอกเขาไปเอาขนมจีนมาอีกเร็วๆเอามาเป็นร้อยแพ็คเลยเป็นร้อยถุงเลยไม่ไม่พออย่าเวียงแรง เวียงแรงเพื่อเจเริ่ม
เอาขนมจีนได้ไหมคะ
ไปเลยครับตามผมไปเลย
เนี่ยปลาเยอะแล้ว นี่ปลาน้อยให้อีก
อืมที่เติมเติมปลาเหรอครับ
ไม่กระทะเนี้ยปลาเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ปลาช่อน
อืม
ปลาช่อน อร่อย
นี่นี่นี่ทุกคนมาแล้วครับ ใครที่รอพี่ยาอยู่มาแล้วนะครับวันนี้เต็มที่เดินตามได้แล้วนะครับ เมื่อวานมาคนเดียวนะครับ
ถ้าใครจะขายเม็ดมะม่วง
ทำไมมาคนเดียวอ่ะ
ฮะ จะย้ำทำไมล่ะ จะย้ำไม่สบาย
โอ
เออ้จะย้ำทำไมเนี่ย ย้ำมันมีอะไร
<laughs>
ผมไม่สบาย <laughs> มาไม่ได้
อืมอ๋อค่ายดีแล้ว
เออหายดีแล้วนี่ก็โดนไปฉีดยาเรียบร้อยเนี่ย
อืม
นี่ทำงี้จะทำให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไปขายตอนที่พี่ยาไปซื้อผัก
เข้ามาในครอบครัว ครับ อืมไปเลยไหมพี่ยา
โอ้ถูกอ่ะ
เอารถเลยไหม
พี่ยาเหมามาเมื่อวานแล้วไง
อ๋อ
ขายสามวันก็ไม่หมด
รอ
เออ ซื้อมาเป็นคันรถอ่ะ
แล้วก็พวกตังค์ได้ถ่ายไหม
นะ
ตังค์ได้ถ่าย
พี่ยาถ่ายเอง
รอ
ตอนห้าห้า
โอ้โห
ถ่ายเอง
ตอนห้า
ตอนห้าห้าพี่ตัง ตังไปเอามาถ่ายของเราด้วยไปเร็ว
สวัสดีครับสวัสดี
เอาขนมจีนนะคะ
อ๋อ
ขายเอง
คนเดียวเหรอ
เดี๋ยวเขาถ่ายก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ่ายก่อน
ก็ขายไปเรื่อยๆไง
โอเค
กลัวอะไรล่ะ คนซื้อเยอะก็กลัวเฮ้ยแม่ค้าอะไรวะ
ตักน้อย
กลัวแตกน้อยอ่ะนี่คนซื้อเยอะก็กลัว นี่ไงก็ดูดิเจ๊ตักยังไง
อ๋ออ๋อที่ตักนี่คือไม่กลัวอะไรกลัวตักน้อย
เออ
ไม่ได้กลัวตักเยอะ
เออ
ของเจ๊ตักเยอะเรากลัวตักน้อย
นี่ดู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 
กี่วักกี่วักกี่วักดูก่อน
อ่ะดูปลา
ให้ดูปลามองมอง
โอ
เนี่ยป้ลาเนี้ยเยอะแล้วนะ
เจ๊หมูดูเจ๊หมูดู
โอเค
อ่าแล้วก็ปลาเยอะแล้วก็ผัก
ปลา ปลากี่ชิ้นพี่ยาประมาณ
นี่ไงก็ไม่รู้ไม่นับหรอก
กะกะเอากะกะเอานะคะ
อากาวต้องมีปลามีผักไง
อ่ามีปลามีผัก
อ่าแล้วก็น้ำ
ของพี่เป็นชุดไหมคะหรือว่า
ตักตักไปเลยนะดูมัดที่เหล่ตายเลย
โอเคเออโอเค
<laughs>
ไม่เอา
นี่ไง มัดยังไงกันเนี่ย
ไม่สวย
อ๋อไม่สวยนะคะ
อยากลง
ขายถูกอย่างเดียวไม่ต้องสวยด้วย
อยาก อยากลงมือเหลือเกินแต่เราเป็นยูทูบเบอร์อยู่ <laughs>
ราคาสี่สิบห้าบาทจ้ะกี่ชุดสองชุดนะคะ
นี่เจ๊มัดให้ดู
โอเคโอเคถอยถอย
เช้านี้เรามา
เดี๋ยวตัด
ดูดูดู
อ่าเจ๊หมูลองตักดิเจ๊หมู
แกงไตปลา
อันนี้ชั่วโมงลองตัด
เจ๊หมูลองตักสิ
เนี่ยเวลามัดอ่าเป็นไงสวยไหม สวยไหมสวย
เออ
เอาให้มันตายหน่อยเจ๊หมูขึ้นข้างบน
นี่ดูดิสวยป่ะ
สวยอ่ะ
ดูของยายหมูดีล่ะ
โอ้ย
อะไรวะ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มอ่ะ
เออเพิ่งหัดเพิ่งหัดพี่ยาเราต้อง
อืมอืม
ซ้อมไปก่อน
โอเคยังไง
ใส่น้ำใส่น้ำอีกอันหนึ่งเออนั่นแหละมานั้นเลยเออ
โอเค เริ่มแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ
เก่งแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มูก็ตักเนื้อไง
ขายไปเลย
อ๋อ
ต่อคิวเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่ยาจะไปทอดหมูกระเทียม
ไม่ได้พี่ยาเจ๊หมู
อย่าไปทอด
สั่งหมูกระเทียมอย่าเพิ่งทำนะ
โอเค อย่างนั้นแหละ